สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอแวบมาดูก่อนนี่คือตัวอะไรนะครับ โอเค โอ้ย ทำไมบวก สองพัน กว่า ร้อนแรงมากเลยนะครับผม น่าจะเพิ่งเข้าตลาดหรือเปล่านะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ตัวอะไร สองพัน กว่าเลยเหรอครับ โอ้โห สุดๆเลย โอเคนะ เราไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ น่าจะเข้าตลาดวันนี้นะครับ กระดาน Binance นะครับผม เพื่อนๆดูเหรียญเข้าใหม่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองลองดูในกระดาน Binance นะครับ จะมีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟของราคา กราฟของราคา ชิบะอินุกันก่อนเลยนะครับ ชิบะอินุนะครับ ก็ตามเฟรมเดือนนะครับ ขึ้นต่อนะครับ เพื่อนๆ ส่วนตามเฟรมวันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นแท่งสีเขียวได้นะครับ เพื่อนๆ จะต้องเป็นแท่งสีเขียวโซนนี้ขึ้นไปนะครับ ผมก็ให้ผ่านแนวต้านก่อนนะครับ ให้ผ่านแนวต้านที่ราคา สามพัน นะครับ ตรงนี้เป็น สองพันแปดร้อย ตีว่า สามพัน นะครับ วันนี้ผมเข้าซื้อไปอีกแล้วนะครับผมนะครับ ผมเข้าซื้อไปด้วยหลักเงินหลัก อ่า ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับ เพื่อนๆ ก็ได้ประมาณ แปดเก้า ล้านหน่วยนะครับ โอเคนะครับ อ่า จะไปดูของตามเฟรม เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็อยู่ในแนวรับ ก็ถือว่าแนว สองพันแปดร้อย เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ โซนนี้ไม่น่าเกลียดนะครับ ผมซื้อทุกราคานะครับ ผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าผมภาวนามันอย่าให้ไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า ผมหวังว่าต่อจากนี้ไปมันจะขึ้นนะครับ จริงอยู่ว่าก่อนที่มันจะเผาเหรียญนะครับ เหรียญมันขึ้นมา เมื่อเผาเหรียญเสร็จมันจะไม่ไปหรอกครับ แต่เม่าจะชอบซื้อวันที่เผาเหรียญแล้วนะครับ แต่หลังหลังจากวันที่เขาเผาเหรียญเสร็จนะครับ ผมคิดว่ามันจะวิ่งนะครับผมนะครับ มันจะวิ่งนะครับ นี่คือประสบการณ์จากการลงทุนนะครับผมนะครับ ส่วนมากแล้ว ก่อนข่าวเมื่อรับรู้ข่าวราคามันก็จะไม่ไปแล้ว แต่หลังจากนั้นแหละมันจะก็จะไปต่อนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูของ Time Frame เอส หนึ่ง นะครับ Time Frame เอส หนึ่ง ก็ ถ้าดูเส้นต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะพุ่งไปที่ คืนนี้ได้เลยนะครับผมที่ สองพันเก้าร้อย นะครับนะครับ สองพันเก้าร้อย ก็ตีว่า สามพัน แล้วกันนะครับ เลขกลมๆนะครับ เราก็ยังถือเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ขาย เอ่อ มีแต่ซื้อนะครับ ไม่มีขายนะครับผมนะครับ หวังว่าราคาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูกันแบบง่ายๆนะครับผม ตอนนี้ สองแปดหนึ่งเจ็ด นะครับ สองแปดหนึ่งแปด นะครับ อ๋อ เดี๋ยว คิดว่าจะไปแล้วนะครับ กำลังจะบินแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตามเฟรมของ สาม วันนะครับ โอเคนะครับ ตามเฟรม สาม วันก็เป็นลักษณะปากสามเหลี่ยมนะครับ แนว แนวตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ นะครับ รับอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ไปต่อนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ สามพัน นะครับ นี่คือสำหรับของชิบะอินุ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ผมก็ ผมก็เดี๋ยวจะไปดูของ Dogecoin นิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆระวังแท่งนี้ไว้นะครับ วันนี้นะครับ อ่า ระวังแท่งนี้ไว้นะครับ จับตาดูไว้นะครับ จับตาดูไว้นะครับ volume เต็มแล้วนะครับ volume ฝั่งขวานะครับ มีการตั้งขายเต็มแล้วนะครับ ไม่มีฟันหล่อนะครับ ผมหมายความว่าเนี่ยเติมช่องเต็มเลยนะครับ เนี่ยช่อง เนี่ยช่องละประมาณเกือบเกือบสองล้านบาทนะครับ สองล้านบาท สองล้านบาท สองล้านบาทนะครับ เพื่อนๆดูนะครับผม อืม สองพันล้านหน่วยก็ประมาณสองล้านบาทประมาณนั้น เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟของ อ่า Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็ กราฟ day กราฟ กราฟวัน กราฟสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงก็ ก็ทิศทางก็อยู่ในแนวนี้ครับ อยู่โซนแนวรับนะครับ ยกฐานตลอดนะครับผม นะครับ ก็คิดว่าจะพุ่งเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ มันเก้าบาทนะครับ ถ้าผ่านเก้าบาทไปได้ก็ไปเล่นสิบ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์นะครับ หรือว่า สิบจุดห้าศูนย์ นะครับ เอาเป็นว่าทิศทางผม ยังคง ให้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ตลาดบิตคอยน์มันขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน มันจะขึ้นได้อีกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้มันต้องเคลียร์ฝั่ง short sell ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดแตงแล้วมันไม่ลงนะครับ ทุบลงมาแล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับ เพราะว่าตลาดมันสู้แรงซื้อไม่ได้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ Dogecoin นะครับ ส่วน Bitcoin นะครับผมก็น่าจะขึ้นไป test ที่ หกพันเจ็ดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นคืนนี้เลยนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พูดผิดนะครับ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แท่งนี้จะเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป นะครับ นี่คือของ Bitcoin นะครับผม ก็โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เราเก็บของเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทำเก่งซื้อขายตรงนู้นตรงนี้นะครับผม แล้วก็อย่าดิ้นรนไปหาเหรียญอื่นใดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอตัวที่เรากำไรอยู่ก็ปล่อยให้มันกำไรไป ตัวที่ขาดทุนอยู่ก็ถัวเฉลี่ยนะครับ รีบซื้อให้มันต้นทุนต่ำนะครับ แล้วก็รอมันอย่างเดียวนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผม คิดว่าวันนี้นะครับ Bitcoin ก็จะทำเป็นแท่งสีเขียวนะครับ อีกแท่งหนึ่งที่จะดันขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะครับผม นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ มีโอกาสมากนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ